สวยงามจริงๆคันนี้ สภาพชนป้ายแดงเลยดีกว่าคันนี้นะ สภาพเดียวกับป้ายแดงตอนเดินเข้าไปศูนย์ Honda แล้วขอดูรถ City เนี่ยสภาพอย่างนี้เลยนี่ ออกตัวมาถือว่าดีเลยนะ นิ่มนุ่มเหมือน test drive ป้ายแดงอย่างนั้นเลย แฮชแบ็กเหลือคันเดียวนะครับนะรีบทักไลน์หาบอยเลยครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้มี Honda City 1.0 Turbo Hatchback ครับสำหรับคันนี้ครับเป็นปี 2021 เป็นตัว 1.0 S Plus ครับ เป็นสไตล์ Hatchback นะครับ ใครหา Hatchback City 1.0 อยู่ทางนี้เลยครับ QR Code ไปครับ แอดไลน์ QR Code ไปนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ รถน่าใช้น่าขับจริงๆ คันนี้ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ เริ่มต้นที่โคมไฟหน้าครับ ตัวนี้นะครับโคมไฟหน้าได้เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ได้ไฟสูงเป็นไฮโดรเจนครับนะ คิ้วหน้านะครับเป็นโครเมียมครับ ซึ่งจะต่างกับตัว RS ซึ่งเป็นตัวพิเศษ RS ตัวพิเศษเนี่ยมันจะได้เป็น Full LED นะ แต่ตัวนี้เราจะได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับนะมาดูที่สเกิร์ตกันครับ ใส่ชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เล่นดีไซน์มาด้วยแถบสีแดงนี่เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ได้สเกิร์ตชุดแต่งได้ลิ้นหน้ามาแล้วครับ มาดูด้านข้างแม็กและยางกันบ้างครับมา ยางตัวนี้เป็นยางปี 2021 ตามตัวรถเลยครับ ให้ขนาดยางมาที่ 185 60 R15 ครับ แม็กอลลอยของเดิมโรงงานเลยครับ ซูมภาพมาดูยางใกล้ๆหน่อยครับ ใครชมคลิปนี้เห็นไหมครับ มียางมันจะมีรอยร้าวรอยอะไรบ้าง เดี๋ยวเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้ชุดหนึ่งครับ ได้ไฟเลี้ยวตรงแก้มมาครับ กระจกมองข้างครับ ปรับไฟฟ้าครับตัวนี้นะ ได้ตัวกันสาดมาทั้งหมด 4 บานแล้ว มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ได้บนไดข้างเป็นสเกิร์ตด้านข้างครับ ได้สเกิร์ตด้านข้างมาด้วยครับ แล้วนี่จะเป็นปุ่ม keyless ครับกุญแจเป็น keyless push start ครับนี่ตรงนี้ มาชมภายในตัวรถกันครับมา แผงข้างประตูครับนะครับ วัสดุทั้งหมดพลาสติกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะ ได้ที่วางแก้วมาครับนะ แล้วก็ ตรงนี้ครับ body หลัก โอ้โหแน่นๆเลยเนี่ย ท่านผู้ชมเออแน่นๆเลยเนี่ยมา เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมากครับ แล้วก็มาดูเบาะแล้วหน่อยพอดีเดี๋ยวเวลาถ่ายภายในแล้วดูเบาะจะดูยากครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับนะ เดินด้ายตะเข็บสีขาวครับเบาะสูทรงเบาะนี่เห็นไหมฟองน้ำนี่ตั้งๆสวยๆเลยเบาะไม่มีรอยเลยนี่ครับเพจของตัวรถครับ หมายเลขตัวถังรถยนต์อยู่ตรงนี้ครับ ครับมาดูประตูหลังกันบ้างครับมา สไตล์แฮชแบ็กนะครับพื้นที่ด้านหลังก็ยังพอเหลือที่ใช้งานได้พอสมควรนะครับนะแต่แฮชแบ็กค่อนข้างจะสวยนะ นะครับดูแผงข้างประตูครับ เป็นพลาสติกเช่นกันครับได้ที่วางแก้วมาครับมาดูโครงสร้างหลักครับมา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยเนี่ย สวยงามจริงๆคันนี้ สภาพชนป้ายแดงเลยดีกว่าคันนี้นะ ได้คันนี้ไปเนี่ยเหมือนได้ป้ายแดงเลยปี 21 นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือแน่นอนนะครับ warranty ศูนย์หมดปี 2024 ไฟเบรกครับได้เป็น LED มาครับนะได้ประสานตำแหน่งตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ครับนะเจ้าของใส่กล้องถอยมาด้วยครับนะ ได้ parking sensor มาครับสเกิร์ตหลังครับนี่ใส่ปลายท่อหลอกครับปลายท่อหลอกปลายท่อคู่ครับได้ไฟทับทิมมาตรงกลางครับ มาดูรายละเอียดของพื้นที่เก็บสัมภาระบ้าง นะครับ เห็นไหมครับพื้นที่เก็บสัมภาระยังใช้งานได้ครับถึงแม้จะเป็น HATCHBACK แต่ว่ากระเป๋าเดินทาง2ใบวางได้สบายเพิ่มพื้นที่นะครับเพิ่มพื้นที่การใช้สอยก็สามารถพับเบาะไปได้นะครับแบ่งเป็น 40-60 ครับ นี่ครับดูซุ้มครับ นี่คือเก็บที่เก็บอุปกรณ์ครับแล้วก็นี่เป็นที่ซุ้มยางอะไหล่เห็นไหมซุ้มสวยๆเลยเนี่ย ดูดิสวยงามมากจริงๆรถนี่มันสภาพป้ายแดงชัดๆเลย ครับมาครับโครงสร้างหลักครับนี่ น็อตครับไม่เคยถอดเลยเนี่ย น็อตสวยงามมากไม่เคยถอดเลยครับรางน้ำครับนี่ดูรางน้ำเนี่ย เห็นไหมตะเข็บเดิมหมดเลยอีกฝั่งเช่นกันครับมา ตัวน็อตครับ ตอนนี้ครับรางน้ำครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามสมบูรณ์มาดูฝั่งด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ ยางแน่นๆไม่เคยแกะนี่สงสัยเราจะเป็นคนแรกที่แกะยางมั้งเนี่ย เห็นไหมครับสวยๆเลยเนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก นะครับมาดูประตูหน้าครับดูแผงข้างประตูเลยครับ เห็นไหมครับตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับ นะได้ที่วางแก้วมากระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับ ตะเข็บเป็นอาร์คครับมาดูกันมานี่ อ๋ออันนี้ติดสายกล้องมานะเดี๋ยวดึงมาเบาก่อน เห็นไหมครับ นี่ สวยงามมากเนี่ย สวยกริบ นะครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะมาครับมาชมหน้าห้องเครื่องยนต์กัน ตรงมันใหม่ใหม่มากใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะสภาพเดียวกับป้ายแดงตอนเดินเข้าไปศูนย์ Honda แล้วขอดูรถซิตี้ในสภาพอย่างนี้เลยนี่น็อตไม่เคยแกะเลยครับเห็นไหมครับดูน็อตแก้มครับ ดูสภาพเครื่องครับโดยรวมครับนี่ดูเลยนี่คานหน้าคานไฟนี่มาดูอีกฝั่งเช่นกันครับมา นี่ครับน็อตแก้มครับ เดิมหมดนี่ครับ สวยงามมากนี่ ABS ดูเครื่องยนต์ดูเครื่องยนต์ชัดๆดูซอกข้างในด้วย ไม่มีคราบเลยนี่เราแค่ล้างนะล้างฟอกห้องเครื่องนะครับสวยงามมากไม่มีคราบสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo ขนาด 1,000 cc ครับ Honda City ให้ขนาดสูบมา 3 สูบครับตัวนี้นะได้มา 3 สูบ 1,000 cc เหลือๆเลยนะครับ ในกรุงเทพบอยว่าทำได้ 16-17 กิโลลิตรมองเห็นแน่นอน ต่างจังหวัดนะครับเขาว่ากันว่าทำได้ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนะ ลองมาใช้กันดูครับ เครื่องพันเทอร์โบนะครับ ขับสนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปลองชมภายในห้องโดยสารครับว่ามีอะไรให้มากันบ้างสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะเอาละครับ เราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Honda City คันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนครับ เป็น push start ครับ เหยียบเบรกกด push start แอร์เป็นดิจิตอล auto ให้ดูแอร์ก่อนเลยโอ้พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บแอร์ปะทะหน้าเลยครับตัวนะครับเป็นแอร์เป็นดิจิตอลไหมครับ เห็นไหมแต่ยังไม่ใช่ auto แอร์เป็นดิจิตอลนะครับนะแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ มาดูด้านบนครับคอนโซลด้านบนเป็นพลาสติกครับ ได้แอร์แบ็กมาแล้วก็ดีไซน์ของตัวพลาสติกสีดำ black gloss ตัวนี้มาเนี่ย สวยงามมากครับนะ แล้วก็ตรงนี้ลิ้นชักครับ ถุงคู่มือ Honda ทุกอย่างอยู่ครบครับนะครับ ดูที่หน้าจอวิทยุกันบ้างมา ตัวนี้ติดหน้าจอวิทยุ Android ขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้ต้อง 10 นิ้วแน่นอนเดี๋ยวขอดูซิมีแอปอะไรบ้าง วิทยุเพลงวิดีโอบลูทูธนะครับบลูทูธการโทรบลูทูธฟังเพลงคลังภาพตัวจัดการไฟล์นะครับ ข้อมูลยานยนต์แล้วก็ Equalizer การตั้งค่าเสียง มาดูนี่ครับ Play Store ครับสำหรับการโหลดแอป Google Map YouTube นะครับโอ้โหทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ เนี่ย Google มาครบหมดเลย ใช้ได้เลยครับนะ ดูตัวกล้องถอยก่อนดูตัวกล้องถอย นี่เป็นยังไงชัดแหลมเลย มีเส้นระยะให้ด้วยนะครับ โอเค ได้ครบเลยทุกอย่างนะครับ ดูที่พวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านครับนะ มีพลาสติกสีดำ black gloss เป็นตัวตัดกรอบ ตัวนี้เป็น multifunction ครับนะ ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็มัน multifunction เชื่อมกับหน้าจอวิทยุครับ มาดูที่เรือนไมล์กันบ้างครับ เรือนไมล์ตัวนี้ครับ รถวิ่งไป 27,228 กิโล รถปี 2021 รถ 2 ปีวิ่งไป 27,000 ปีละ 13,000ถือว่าน้อยมากนะ ถือว่าน้อยมากปีละ 13,500นี่ถือว่าน้อยมากเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นกว่านี่ถือว่ารถใช้น้อยเลยครับนะ ตรงนี้ครับเป็น power outlet ครับ แล้วก็ช่องเป็นพอร์ต USB ครับนะ ได้ที่วางแก้วมา 2ตำแหน่งครับ คอนโซลเกียร์นะครับ อยู่บนพลาสติกสีดำ black gloss ครับ ตัดกรอบด้วยพลาสติกสีเทานะครับนะ สี zinc นะ เกียร์ step มีตั้งแต่ S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับนะ มี auto ตัว run start stop นะครับ แล้วก็ปุ่ม Econ ประหยัดพลังงานครับนะ ที่เบรกมือก็ได้ที่วางของมานิดหน่อยตรงนี้วางโทรศัพท์ได้ได้ที่วางแก้วมา2ตำแหน่งครับ ถือว่าสวยเลยครับ ดูด้านบนบ้างครับ ไฟ2แผนที่ครับ ได้มา2ตำแหน่ง โอ้โห แม่เจ้า นี่ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ยังไม่ได้แกะเลยนี่ม่านบังแดดนี่ ยังของเดิมป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยครับได้กระจกสองหน้ามาด้วยตรงฝั่งคนขับ ยังไม่ได้แกะเลยสวยงามมากครับเบาะก็ดูกันไปแล้วสวยจริงๆนะครับเบาะตรงนี้เป็นลายรังผึ้งนะ สวยเดินได้จะเก็บเทามา องศาของการนั่ง ความสูงของเบาะสามารถปรับระดับได้นี่ปรับขึ้นมาได้แล้วก็ปรับลงได้บอยชอบนั่งแบบลึกๆนี่นะครับ feel ปีกเบาะโอบกระชับนะครับโอบกระชับถึงแม้บอยจะตัวใหญ่นะแต่ยังรู้สึกว่าเบาะปีกเบาะด้านข้างเนี่ยยังโอบรองรับตัวของบอยได้นะครับถือว่า feel การนั่งดีครับความรู้สึกว่าความหนึบเนี่ยมาเลยแค่ได้นั่งปุ๊บก็รู้สึกว่ามันหนึบละเกาะกระชับแล้วนะครับนะรัดเข็มขัดนั่งเบาะอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยล่ะแล้วมาชม feel ผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ HATCHBACK ซึ่งทรงของ HATCHBACK เขาเนี่ยรู้ๆกันอยู่ว่าพื้นที่ของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยหลังคาจะดูดีว่าติดหัวหรือเปล่าไปชมครับมาครับเราขึ้นมาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับดู headroom ครับ headroom ยังเหลือครับบอยตัวสูงๆอย่างนี้นะสูง176น้ำหนัก105นะ headroom เหลือๆครับนะหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่งครับแต่ใหญ่ๆของบอยนั่ง2คนกำลังสวยไม่แนะนำเป็น3นะครับตัวอย่างบอยเนี่ยนั่ง2คนกำลังสวยครับเบาะตัวนี้ เห็นไหมครับแบ่งเป็น40-60เนี่ย พื้นที่เบาะเห็นไหมครับจะมีตรงกลางนี้มาแต่ถ้านั่ง3คนเด็กๆก็นั่งได้ legroom ประทับใจมากเหลือเพียบเลยนะครับเหลือเพียบเลยยืดคงยืดขาทุกอย่างโอเคมากครับ feel ขององศาการนั่งก็ถือว่าสบายครับถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเดินทางไกลๆเนี่ยนะครับ2คนอย่างที่บอยบอกกำลังสวยเลยนะครับนะเดินทางไกลๆก็ไม่ได้ลำบากครับใช้ได้ครับสำหรับโดยสารครับใช้ได้ถือว่าออกแบบมาสำหรับการโดยสารได้ดีนะครับใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ headroom ยังพอเหลือแต่ถ้าเกิดบอยชอบกว่านี้บอยจะเป็นรถที่มันทรงสูงกว่านี้ headroom จะเหลือเยอะกว่านี้นะแต่อันนี้ headroom ยังเหลือก็ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูครับว่าการ test drive การขับขี่จะเป็นอะไรกันบ้างในคลิปก่อนหน้านี้บอยลองเป็นตัวซีดาน4ประตูไปเพิ่งขับมันแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวลองไปดูครับว่าคันนี้ HATCHBACK การขับขี่จะเป็นอย่างไรไปดูครับมาครับเราไปลอง test drive กัน ควบตัว 1.0 เทอร์โบกันดูว่ามันขนาดไหน เดิมตัวถอยหลังก่อนเลยกล้องถอยเนี่ย ถอยหลังไปแล้วดึงเบรกมือแล้วหมุนพวงมาลัยเลยมาจะได้สะบัดหัวไปทางนู้นได้เลย ไม่เอาดีกว่าเก็บรถสวยๆอย่างนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมไม่อยากทำให้เขาช้ำเลยแม้แต่นิดเดียว มาครับ การขับขี่ถือว่าใช้ได้ ออกตัวมาถือว่าดีเลยนะ นิ่มนุ่มเหมือน test drive ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลย ครับนี่ขึ้นทางขรุขระ ใช้ได้ครับ ถือว่านิ่มใช้ได้อันนี้คือทางขรุขระเลยนะอันนี้คือเนินใหญ่เลยนะเดี๋ยวลองดู ใช้ได้ครับอ่ะ ระยะตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ200 เมตร ลองเร่งของอัตราตัว200 เมตรดูครับอันนี้จับโหมดมาที่ย่อเป็นตัว S เลยแล้วกันนะครับลองกดคันเร่งดูครับ ใช้ได้เลยครับ เห็น torque กำลังการส่งของเครื่องไหมตะกุยล้อฟรีเลย เห็นไหมครับ อัตรา torque ของการเร่งเนี่ยถือว่าดีมากครับนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าตัว ค่ายของ Honda นะครับ จะผลิตตัว 1.0 มาได้ torque มาเร็วขนาดนี้นะครับนะ ใช้ได้เลย ถือว่าเยี่ยมเลยครับ สำหรับใครท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยลอง test drive ตัวนี้มาแล้วนะครับนะ เคยลองเข้าโค้ง เคยลอง test drive ลองเร่งลองทุกอย่างดูแล้ว ถือว่าใช้ได้เลยครับ อัตราการเร่งถือว่าดีนะครับ เข้าโค้งหนึบมาก ใครที่มองหาอยู่นะครับ add ไลน์หาบอยได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคายอดผ่อนนะครับ แล้วก็ดูซิว่าผ่อนเท่าไหร่ ใครจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้บ้างไปชมครับไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda City 1.0 Turbo นะครับสำหรับตัว Hatchback ตัวนี้ครับ เขาว่ากันว่านะคันนี้ใครที่เคยได้ลองใช้กันแล้ว คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปก็ได้นะครับ บอยเคย test drive แล้วว่าขับสนุกมากจริงๆครับ จากที่การ test drive เมื่อกี้นะเห็นไหมครับว่าอัตราเร่งอัตราชาร์จทุกอย่างทำได้ดีหมดเลยครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda City ปี 2021 ครับ เป็นตัว 1.0 S Plus Hatchback นะครับ ใครหาคันนี้อยู่ทางนี้เลยครับ QR code ไปครับ add ไลน์ QR code บอยนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ทักเข้ามาหาบอยได้เป็นเจ้าของก่อนใครแน่นอนครับ Hatchback เหลือคันเดียวนะครับนะรีบทักไลน์หาบอยเลยครับสำหรับคันนี้นะครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาทเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,810 บาทนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของ Honda City คันนี้กันแล้วนะครับ สนุกจริงๆ คันนี้ขับมันจริงๆครับ ลอง add ไลน์เข้ามาหาบอยครับ เข้ามาลองทดสอบ ทดลองขับกันดูครับ ดูรถตัวจริงสวยกว่าในคลิปมากเลยครับนะใครถูกใจนะครับ add ไลน์มาเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.